เริ่มต้นข่าวทั่วไทยช่วงนี้ไปดูการบูรณาการร่วมกันระหว่างทหารกับฝ่ายปกครองในการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เริ่มต้นกันที่ภาคอีสานตอนล่างเลยค่ะ
เกาะติดอีสานกับคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างยังคงขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องนะคะขณะที่กองทัพภาคที่ 2 ก็ได้ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคในปี 2558 และปี 2559 ที่จะมาถึงนี้ค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมรับมือแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นและช่วยเหลือราษฎรประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากพลตรีศักดาเปรุนาวินรองแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานเปิดประชุมหารือเพื่อเตรียมการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งประจำปี 2558/2559 ตามนโยบายของรัฐบาลและผู้บัญชาการทหารบกโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดนครราชสีมาศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงแนวทางในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เสนอแนวทางการเตรียมรับมือแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นโดยการทำงานบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนหลังปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำหลักลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่จังหวัดยโสธรได้เตรียมการให้ความช่วยเหลือราษฎรประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากโดยพันเอกณัฐ ศรีอินทร์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 16 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกรมทหารราบที่ 16 เปิดเผยว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่ทหารลงประจำพื้นที่ร่วมกับปภ.จังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนนักศึกษาวิชาทหารลงสำรวจภัยแล้ง9อำเภอเพื่อสอบถามปัญหาความต้องการและสำรวจแหล่งน้ำหลักว่าเพียงพอต่อการผลิตน้ำประปาประจำหมู่บ้านหรือไม่หากหมู่บ้านใดประสบปัญหาไม่สามารถสูบน้ำดิบผลิตน้ำประปาหมู่บ้านได้เบื้องต้นได้เตรียมรถบรรทุกน้ำดื่มพร้อมเจ้าหน้าที่ประจำรถไว้คอยบริการเมื่อมีการร้องขอเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับราษฎร และปิดท้ายที่ชาวบ้านตำบลคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิกว่า 15 หมู่บ้านและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิได้นำเครื่องสูบน้ำกว่า 20 เครื่องได้ระดมสูบน้ำจากลำน้ำชีตอนบนเพื่อสูบน้ำจากลำน้ำชีลงมาเก็บไว้ยังฝายกกสีเสียดตำบลคอนสวรรค์ก่อนที่ปริมาณน้ำชีที่เหลือน้อยจะไหลต่อไปยังจังหวัดขอนแก่นเพื่อที่จะได้มีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวในพื้นที่ทำนากว่า 22,000 ไร่ในพื้นที่ตำบลคอนสวรรค์ช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่มาเร็วที่สุดในรอบ 10 ปีเพื่อไม่ให้นาข้าวที่กำลังตั้งท้องยืนต้นตาย ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 ค่ะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีค่ะ
ขอบคุณค่ะจากสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่อีสานนะคะ เราไปเกาะ